ครับวันนี้เราจะมารีวิวการ Flushing Oil Ford Ranger Limited 2.0 นะครับ เดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการขันน็อตอ่างน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเก่าออกก่อนนะครับ ครับแล้วก็จะมาขันน็อตนะครับ ใต้ ท้องเครื่องยนต์นะครับ เป็นอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ใช้กุญแจหรือบล็อกนะครับ เบอร์ 13 นะครับ ขันน็อตออกนะครับ อันนี้ผมก็ขันไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปล่อยน้ำมันเครื่องลงเลยนะครับ นะครับ อันนี้ทำคนเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีคนจับให้นะครับ มีคนถ่ายให้นะครับ ก็จะดูยุ่งๆหน่อย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ออกนะครับ น้ำมันสกปรกมากนะครับ อันนี้ใช้มาประมาณ 7,000 โลนะครับ ครับ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับขั้นตอนต่อมาเราก็เติมน้ำยา Flushing Oil เข้าลงไปนะครับ <laughs> อันนี้ยกมือเดียวนะครับ อันนี้ทำคนเดียวครับ <laughs> ไม่มี ผู้ช่วยนะครับ พยายามทำให้ดูนะครับ น้ำยาก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับ Ford 2.0 เนี้ยจะใช้ประมาณ 7 ลิตรนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องเดินเบา 5 นาทีนะครับ เพื่อเป็นการชะล้างนะครับทำความสะอาดในห้องเครื่องยนต์ชะล้างสิ่งสกปรกคราบน้ำมันเหนียวๆของน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติหลักๆนะครับ ช่วยในการ ทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ชำระแหวนลูกสูบให้สะอาดนะครับ ห้องเครื่องคราบ เหนียวๆของน้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับ น้ำมันเครื่องดีเซลนี้มันจะเหนียวมากนะครับ ข้างบนนี้น้ำมันเครื่องชนิดไหนก็ไม่สามารถที่จะ ชะล้างสิ่งสกปรกหรือคราบเหนียวที่อยู่ข้างบนนะครับ ข้างบนห้องเครื่องประมาณช่วงนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะ ชะล้างลงมาได้ แต่เราใช้ Flushing Oil นะครับช่วยทำความสะอาด 1 ปีต่อครั้งก็ได้นะครับผมฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าครบถึง 5 นาที เดี๋ยวเราค่อยมา ถ่ายออกนะครับแล้วก็ค่อย มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ครับ ที่สำคัญนะครับขั้นตอนการ flushing นะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เราห้ามนะครับเปิดแอร์หรือว่าเปิดวิทยุใดๆทั้งสิ้นนะครับให้เครื่องเดินเบาให้มากที่สุดนะครับ ภายใน 5 นาทีครับ ให้เครื่องเดินเรียบอย่างเดียวนะครับภายใน 5 นาทีเครื่องก็จะ เงียบลง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถดูคลิปนี้แล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับ เราดูแลรถเรายิ่งกว่าศูนย์บริการอีกนะครับ การทำความสะอาดแบบนี้จะทำให้รถเรานะครับ ยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์แล้วก็อยู่กับเรา ได้อีกยาวนานครับ ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะครับเราก็จะดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ไปทำการเปลี่ยน น้ำยา flushing ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำยา flushing นะครับ ล้างออกมาเป็นไงครับ ยังดำอยู่นะครับ อันนี้ก็ตัดมาเลยนะครับหลังจาก เปลี่ยน น้ำยา flushing oil นะครับกับ กรองน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราก็เติมน้ำมันลงไปเลยนะครับ ขอโทษทีครับเหนื่อย อากาศร้อนครับ อันนี้ก็ทำคนเดียวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับผมไม่ยากครับ ส่วนเครื่อง 2.0 นี้ครับของผมนี้ใช้น้ำมันประมาณ 7 ลิตรนะครับ 1 แกลลอนนี้แกลลอนใหญ่ 6 ลิตรนะครับแล้วก็อีก 1 แกลลอนเล็ก 1 ลิตรครับ 1 ขวดเล็กนะครับ อันนี้ก็อีก 1 ขวดเล็กนะครับ ปริมาณ 1 ลิตร เมื่อกี้แกลลอนใหญ่ 6 ลิตรนะครับ บวก 1 ลิตรเป็น 7 ลิตรครับ 2.0 นะครับ Ford Limited ครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำการปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ปิดเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดน้ำมันนะครับ ผมก็จะเอาผ้ามาลองนะครับกันเลอะนะครับ เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ตัดไปเมื่อกี้เช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่นะฮะ เราค่อยจุ่มลงไปวัดใหม่นะครับ ครับก็จะดึงขึ้นมาดูนะครับ นี่ครับ อยู่ตรงขีด มาตรฐานนะครับอันนี้จะดูยากหน่อยนะครับเพราะน้ำมันมันใสครับผม เพราะว่าผ่านการฟลัชชิ่งนะครับน้ำมันใสมองยากหน่อยครับ ใกล้ๆ ยิ่งใกล้กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ครับเอาคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ พอเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ปักตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ